สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ค่ะฉันจะมาเปิดไอคอนทั้ง2แพ็คเลยนะคะ ทั้งแพ็ค Roma แล้วก็แพ็คบาเยิร์นนะคะจะเปิดให้กับ FC ค่ะ คุณฟิตนี่ฟิตปังนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจนจะเปิดสลับไปสลับมาเลยนะคะทุกคน เปิดแพ็คบาเยิร์นก่อนเลยนะ <laughs> ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเจนจะเปิดแพ็คละ5ครั้งนะคะ อ่ะ กดเลยแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการทักทายค่ะ ยังไง เอ้ย ลุ้นลุ้น ข้ามค่ะ แวบมา ครั้งที่2นะคะ ปึ๊บ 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 ซาลิฮามิชิ แล้วก็ ชวบ ปึ๊บ นะคะ ปึ๊บ หมับ แล้วเดี๋ยวเราไปกดกันเลยค่ะ ยังไง อุ้ย ข้ามค่ะ มา ครั้งที่3นะคะ
It sound right, boy.
ชวบ มับ อี แล้วก็ หนึ่งครั้ง เหมือนเดิม ปึ๊บ มาชมพู มาให้คุณฟิตซะดีๆ แล้วก็ ชวบ แล้วก็ กดเลย โย
It sound right, boy.
เอ้ย ข้ามมาข้ามข้าม อีกครั้งที่เท่าไหร่ล่ะคะที่3อันนี้ครั้งที่4เนาะ เปิดไปเจนก็ลืมนะคะ ปึ๊บมาเทอู กดแล้วนะ จะเป็นยังไง อ้ายมาแล้วเสียงมาก่อนนะคะ เฮ้ยจะเป็นใคร ปึ๊บปึ๊บรองเท้าสีดำ สวยงาม ซาลิฮามิชิกค่ะ ถือว่า ประสบผลสำเร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คโลมาต่อเลยนะคะ เข้ามาแพ็คโลมาแล้วนะคะ อ่ะฮะ คาฟู ชื่อคาฟูนี่ เหมือนคาปูชิโน่เลยนะ มา ปั๊บ ปั๊บหาแลน หาแลนหาแลน ปั๊บ โย ยังไงใส่คาถาไปแล้วนะคะ นั่งลุ้นอยู่คนเดียวแล้วคะเนี่ย มา ปื๊บปาติส ตูตา
It sound right, boy.
ปาติสตูตาแล้วก็ อันเดจังกึมมา มับ พี่เอ็มปัปเป้ กด โย เอ้ย เอ้ยนึกว่าจะมาเมื่อกี้มันมีแสงวิบวับนะคะ มา หลอกนี้แหละ ฝันต้องเป็นจริง ปึ๊บ
It sound right, boy.
ส่องแค่คาฟูก็พอแล้วนะคะ ชาแวบ ชะแวบ เอ้ยนะคะข้ามค่ะ ปึ๊บ เมื่อกี้เจนเปิดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย เจนว่าเจนจะเปิดแพ็คละ5 ครั้งนะคะ ลืมหมดเลย ดีใจจน ลืม ใครดีอะ คาฟูนะคะ ปึ๊บ กดเลย
It sound right, boy.
ยังไง โอ้โห โลมา โลมาหรือมาม่าคะเนี่ย กดเลยตรงนี้ ปั๊ม ตรงนี้ ไม่มา ปะ ชืบ หมับ นี่ แพ็คบาเยิร์นนะคะ จะส่งใครดี แพ็คบาเยิร์นนี่ เดี๋ยวเปิดสัก สองสามครั้งก็พอ เดี๋ยวเราเทไปโลมานะคะ
It sound right, boy.
ปึ๊บ กดแล้วนะคะ ยังไง มาแน่นอน นั่นไง ค้างแบบนี้มาแน่นอน จะเป็นใครอะ ปึ๊บ ตืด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  แดงมาเทอุสค่ะ เอ้ยเมื่อกี้สองพี่แกก็มาเลยนะคะตรึงประสบผลสำเร็จไปแล้ว2ค่ะไป แพ็คโลมานะคะปึ๊บ ทุกคนว่ารอบนี้ยังไง อ่ะ กดเลยดีไหม ยัง ส่องดีกว่านะคะทิ้งช่วงค่ะทิ้งช่วง บางคนสงสัยนะคะว่าทำไมเจนชอบส่องเจนส่องเพื่อทิ้งระยะเวลาในการเปิดหน่อยนะคะ ถ้าเราเปิด รัวๆรัวๆรัวๆอย่างเงี้ย มันอาจจะดูดเราเยอะนะคะ อันนี้เจนคิดเองนะคะทุกคน ปึ๊บมา กดวัดดวงเลยค่ะรอบนี้ เพราะว่า
It sound right, boy.
อ่ะ แปว ข้าม ข้ามข้ามข้าม คาฟู อันเด ฮาแล่น ฮาแลน ชวา ฮาแลนแล้วก็ใครดี คนสุดท้าย ปึ๊บ กด อย่ารีรอ โลมาหรือมาม่า น่าจะมาม่านะคะ ข้าม อ่ะ เข้ามาไหม ปึ๊บ ผมเท่มากเลยนะคะเนี่ย
It sound right, boy.
ของใครดี กดดีกว่านะคะ ขี้เกียจส่องแล้วค่ะกดดีกว่า ปั๊บเอากดไม่ติดเอาไหม แปว พี่โคโค่พี่โคนามิแพ็คโลมานี่จึงขอสีชมพูบ้างนะคะพี่คนนี้ ปึ๊บ บาติส ตูตา
It sound right, boy.
ยังไง โอ้โห ข้าม มาอีกสักรอบมา ถ้าไม่มาเดี๋ยวเจนจะไปลุ้น แพ็คบาเยิร์นนะคะ ต้องครบ3นะคะแพ็คบาเยิร์น1 2ไป แปวข้ามค่ะข้ามค่ะทุกคน
It sound right, boy.
ปึ๊บ แพ็คบาเยิร์นดีกว่านะคะ แล้วก็ ใครดีใครดีใครดี ปับ มายังไง แมว อีกรอบอีกรอบ ให้โอกาสอีกรอบนะคะ ปึ๊บมาเปิดอีกครั้งแล้วไปโลมา ยาวๆ 1 2 3 4 5
It sound right, boy.
แมว โลมายาวๆเลยค่ะทุกคน700ทองสุดท้ายนี้เจนจะเปิดแค่แพ็คโลมานะคะ คุณฟิต เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่ ต้องขอดวงคุณฟิตนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ กดแล้วนะ มาอุ้ย โอ้ สาเข้าข้างตัวเองว่ามาเห็นมันค้างนะคะ
It sound right, boy.
เข้าไปใหม่ คาฟูคาฟู มา ไม่มา เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว ข้าม ชวับ ปึ๊บ
It sound right, boy.
กดค่ะ กด มาดูซิว่าจะมาไหมรอบนี้ นะทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งนะคะ ปล่อยแล้วนะ อ้าว มาค่ะ ปราณ จะเป็นใคร ตรึงตรึงตึงตึงตรึงตึงตึงเพิ่มดนตรีค่ะเพิ่มดนตรี ปึ๊บเอ้ยผมแบบนี้ บาติสตูต้าค่ะ มาแล้วนะคะคุณฟิตแพ็คโลมาค่ะ เราไปลุ้นต่อนะคะ400ทองนี่โลมายาวๆค่ะ ป๊าบ เมื่อกี้ยังค้างไว้ก็นานนานพอสมควรนะคะ นานแบบว่าไม่ได้นับอะค่ะ มับ
It sound right, boy.
รอบนี้เอาบ้าง ทิ้งช่วงทิ้งช่วง ไม่ต้องนับไม่ต้องคิดเยอะกดเลย จะปล่อยแล้วนะ อุ้ย300ทองสุดท้ายค่ะ มาดูซิชมพูจะมาแพ็คโลมาไหมคะ ปึ๊บ ปึ๊บ บาติสตูต้า พาเพื่อนมาหน่อยค่ะ
It sound right, boy.
มับ ปึ๊บ แปว ชอบแบบมันชอบค้างให้เราลุ้นอะข้ามค่ะ200ทองสุดท้าย ส่งเหมือนเดิมส่งเหมือนเดิม กดค่ะ จะมาไหม จะปล่อยแล้วนะ โอ้โห
It sound right, boy.
ให้ลุ้น100ทองสุดท้ายค่ะเข้ามา ส่องคนอื่นบ้างนะคะ มามะ อันเดก็ได้ ร้อยทองสุดท้าย จะเป็นยังไง กดแล้ว แปว โหยข้ามค่ะ เจนก็เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจนเปิดทั้ง2แพ็คได้ทั้ง2แพ็คเลยนะคะ ได้ทั้งตำแหน่งกองหน้ากองกลางกองหลังนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิป นี้นะคะฝากเพื่อนๆ
It sound right, boy.
กดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย